ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องขุนอินสตอรี่ครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนอินสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง ฝรั่งกิมจูครับผม นะครับ นี่เป็นสวนของขุนอินเองครับผม ปลูกมาได้ หกปีแล้วครับ นะครับ แต่งสาวไปแล้วหนึ่งรอบครับผม ตอนนี้ก็กำลังเป็น หน่วยหน่อยครับ เดี๋ยวก็ได้ห่อแล้วครับผม เนื้อที่ตรงนี้ที่ปลูกกับประมาณหนึ่งไร่โดยประมาณครับผม กะ ร้อยเจ็ดสิบต้นครับ ปลูกระยะห่าง ของการปลูกก็คือ สามคูณสามเมตรครับผม ระ ระยะห่างของแถวกะ สามเมตรครับระยะห่างของต้นกับสามเมตรครับผมเป็นสามคูณสามครับผม นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเป็นดอกเลยครับนี่ เป็นดอกเป็นหน่วยๆครับผมแล้วอีกประโดนก็ได้ห่อแล้วครับ ครับ ดกครับดก อันนี้ไม่ได้ใส่สารเคมีอย่างนะครับไม่ได้ฉีดฮอร์โมนไม่ได้ฉีดสารเคมีอย่างเลยครับผมปล่อยธรรมชาติครับ ก็มี ใส่ปุ๋ยแน่ ครับ ใส่ขี้งัวครับ ขี้งัวกับปุ๋ยเคมีนิดหน่อยครับสูตรสิบห้าสิบห้า ก็บ่ได้ใส่หลายครับ ต้นละกำมือเท่านี้แหละครับผม เพราะช่วงนี้ฝนตกครับ เขียวขจีเลยครับผม แตงกิ่งพึ่งแตงกิ่งไปครับนี่ ครับ กำลังติดหน่วยครับผม นะครับ กำลังออกดอกติดหน่วยนะครับผม ก็สิได้เริ่มห่อทยอยห่อไปเรื่อยครับ ให้ลูกเพิ่นหน่วยเพิ่นได้ซ้ำเงินเหรียญสิบเฮาเด้อครับเด้อการห่อเนี่ยครับผมก็สิเริ่มห่อได้ครับ ห่อหน่วยหน่อยหน่วยหน่อยอะไรมันก็ร่วงครับ มันอยากร่วงนะครับผม ฝรั่งนี่ก็ดีนะครับ ออกลูกให้กินตลอดทั้งปีครับผม นะครับ โอ้หน่วยดกดีครับพี่น้อง นะครับผม เฮ็ดปลอดสารนะครับไม่ได้ใส่สารเคมีเองครับผม เพราะว่า บางเทื่อในสวนก็ได้ปล่อยงัว ปล่อยงัวเข้ามากินหญ้าครับ ใส่งัวเป็นเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องนะครับผม นะครับ สำหรับเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นปลูกสวนสีดาอยู่กะ ก็สิรู้ดีนะครับว่ามันเป็นไดสีดาเนาะ ครับผม สำหรับผมผมก็ว่าโอเคนะครับพอปลูกอยู่ครับผมน่าปลูกอยู่มันออกลูก ตลอดครับ ขอแค่มีน้ำหดให้เพิ่นเพิ่นสิให้ผลผลิตตลอดทั้งปีเลยครับผม นะครับ ดกครับดกดก ดก นะครับบางส่วนก็ห่อไปแล้วก็มีครับผม นะครับ เป็นฝรั่งกิมจูครับผม หลังจากแต่งสาวให้เพิ่นเพิ่นก็แตก กิ่งขึ้นไหมครับแตกยอดขึ้นไหมก็โอเคครับ แต่งสาวนะครับตัด ตัดต้นเลยครับ ให้เพิ่นแตกกิ่งขึ้นไหมครับ โอเคครับทีนี้ หน่วยดกดีนะครับผม นี่คือฝรั่งกิมจูครับ เขียวดีครับฝนตกทุกมือเลยช่วงนี้ ปัญญาฝนเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะ ฝาก ไว้แค่นี้นะครับเรื่องของฝรั่งกิมจูนะครับผม ยังไงก็ฝาก ผู้เข้ามารับชมรับฟังกะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ช่องคุณอินเนี่ยนะครับเด้อเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามครับ เอาสาระความรู้นะครับ มา แลกเปลี่ยนนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมรับฟังครับผม กะคลิปหน้าคุณอินสิเฮ็ด การห่อให้เบิ่งนะครับห่อฝรั่งนะครับผม สิเฮ็ดคลิปการห่อฝรั่งให้เบิ่งแล้วก็ การตอนจริงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามได้ครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย